สวัสดีครับ เพื่อนๆ แฟนเพจ pandaracing และเพด้าช็อป ทุกคน นี่เปลี่ยนบรรยากาศครับผม หว่านข้าวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ไฮ่นาครับ แล้วล่ะครับ ตอนนี้รถไถเพิ่นมาไถกลบนะครับ จบภารกิจครับผม เดี๋ยวพาเบิ่งรถไถนะครับ ตัวแรกอะ จะมาตัวนี้ จะมาตัวนี้นะครับ เก็บทุกอย่างครับ ว่าจะบ่สำรวจ